เพื่อนชักโครก เปลี่ยน ตามมาเลยชักโครก เพื่อน ชักโครก เพื่อนชื่อชักโครก ชักโครก ชักโครก อาพาชักโครก ไม่ใช่มัน ชื่อน้องชักโครก อุ้ยพาชักโครกมาดื่มชา จะพาชักโครกมา น้องชักโครกมาดื่มชาก่อน นี่น้องชักโครก ดูชักโครก น้องชักโครกเดิน โอ้ยดูน้องชักโครกเดิน เอสบาย
อืม มันเคยโทรมาให้ยาย
น้องชักโครกเดิน
ไม่ตอบทำไมล่ะ เออ เงินหนักหนากะดิหนึ่งหกกับศูนย์หก กันเนาะเออ
น้องชักโครก
ใช่
เอาน้องชักโครกไป รักน้องชักโครก เป็นเพื่อนกัน โอ้ยน้องชักโครกน่ารัก ปิดไอคอน โอ้ยโล่งดีพัน น้องชักโครกอยากตาม โอเค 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 น้องชักโครก ตู้เย็น ไอ้ตู้เย็น อ่ะเร็วๆหน่อยสิตู้เย็น อันนี้ตู้เย็น คนนี้ชื่อตู้เย็น ชื่อตู้เย็น เดี๋ยว น้องชื่อ ตู้เย็น ตู้เย็น ทองคำพี่ทองคำ
แต่มันเป็นเพราะว่าเมย์คือผิงต่างหาก ทำไมผิงถึงไม่บอกโช
ตู้เย็น อุ๊ย อ่ะคนนี้ชื่อตู้เย็น อืมคนนี้ชื่อตู้เย็น
โชผิงขอโทษ โชขอโทษนะ
เป็นมนุษย์ทองคำ
ที่ ต้องปล่อยให้ผิงเจอเรื่องร้ายๆคนเดียวตั้งนาน
ใส่ชุดนี้ไปเลย อืม เราเพื่อน
โชขอโทษ ที่ไม่ได้อยู่ดูแลผิง ปกป้องผิง ทั้งที่โชสัญญาไว้แล้ว
ส่วนนี้ วันนี้คือมนุษย์ทองค
โชขอโทษ
ำไปกันเถอะ
ที่โชไม่ได้อยู่ข้างผิง
อ่ะชักโครกมา ชัก
ตอนที่ผิงต้องการโชมากที่สุด
ชักโครก ชื่อชักโครก
โชขอโทษจริงๆ
อ่ะ
ทั้งหมดมันเป็นความผิดของโชเอง
ส่วนคนนี้ ผีทองคำ
โชอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ไป
ผิง
เดี๋ยวให้ครอบครัวจะได้รู้จัก อืม อืมได้ อืม อ่ะมนุษย์ทอง อันนี้เป็น คนที่สองชื่อชักโครกคนที่สามชื่อว่าตู้เย็น คนที่สามชื่อตู้เย็น ไปกันเถอะชักโครกตู้เย็น ชักน้องชักโครกพี่ชัก ชักโครกกับตู้เย็น แล้วเป็นมันได้มาเป็นมนุษย์ทองคำเนี่ย ชักโครกกับตู้เย็น แล้ว โอ้ย โอ้ยผัก กระดึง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  มนุษย์ทองคำ อ่ะ ไปเร็วๆหน่อยสิตู้เย็น อืมอ่ะตู้เย็น อืม อืมพาตู้เย็นกับอะไรนะพาตู้เย็นกับชักโครก อืม ไป อ่ะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอ